สวัสดีพี่น้อง เมื่อยใจเด้ มาอีกแล้วกองอีเล่อีกแล้วโรงพยาบาล เฮ้ย ปีนี้ทั้งปีเข้าแต่โรงพยาบาลตั้งแต่ปลายปีจนฮอดสิสิ้นปีละ ไปอีกแล้ว ให้บาดแผนที่ให้พร้อมบาดนี้ มีใบสั่งมาพร้อมใบตรวจ มีหมายเลข มีชื่อแม่ใหญ่น้อยได้ตัวติดพร้อม ตรวจลงไป ชีวิตกูบ่ต้องไปเฮ็ดหยังดอก เข้าแต่โรงพยาบาลนี่แหละ อันนี้ตั๋วรถเมล์ฟรีค่ะ ตั๋วรถเมล์ฟรี อันนี้ก็ตั๋วรถเมล์ฟรี นิมนต์ไปอีกแล้ว เดือนหน้าพี่น้อง ไปอีกแล้วโรงพยาบาล โอ้ย กูคือเบื่อแท้เนาะชีวิต วันวันบ่ต้องเฮ็ดหยังดอก เซ็งเด้ เซ็ง ตรวจอันนั้น แล้วก็ตรวจอันนี้ แล้วก็ไปตรวจอันนั้น ผลบ่ออกมา ถ่าอยู่หลายอย่างยังบ่ออกอยู่ ได้ยินแต่อ่านข่าวๆจากหมอที่เอิ้นไปตรวจโรคอื่น ไอ้เฉพาะโรคนี่ก็ยังบ่ได้ส่งจดหมายมาเด้ ผลตรวจ โรคใหม่เอิ้นไปอีกแล้ว เอาเข้าไป บ่ต้องหยุดบ่ต้องเซาดอกกับหมอกับโรงพยาบาลนี่ โอ้ย กินกาแฟโซกันพี่น้อง หลังจากเห็นใบหมอมาแล้วอะ รักษาต่อคือเก่าล่ะ หน่อยส่งกาแฟใส่กับคอลลาเจนค่ะ เดี๋ยวก็ได้ไปเดือนหน้าเนาะ ก็สิไปตรวจไวรัสตับบีแหละพี่น้อง เพราะว่าไวรัสตับบีแม่น้อยก็ตรวจมาเรื่อยๆเรื่อยๆฮอดกำหนดเขาสิเอิ้นไปฮอดกำหนดเขาสิเอิ้นไป แต่ว่าพ่อใหญ่ว่าสิเอ่อสิโทรไปถามว่า ไปตรวจอยู่โรงพยาบาลนี่ล่ะส่งผลไปได้บ่หรือบ่ได้ เลาบ่อยากขับรถเข้าจังหวัดแม่น้อยก็บ่อยากเข้า แต่ว่าก็เบิ่งก่อนถ้าบ่ได้ก็ได้ไปคือเก่าล่ะ แต่ว่ารู้อยู่ว่ามันอยู่หม้องใด ที่แรกอ่านแล้วงง เอ๊ะ เอิ้นหยังไปตรวจอีกบัดนี้แม่น้อยก็เลยมา โทรศัพท์เครื่องนี้ อี บี บี มันนั่นให้แม่น้อยลงกัน เขาเอิ้นหยังวะ โปรแกรมแปลภาษาเนาะแม่น้อยเลยมาลงโปรแกรมแปลภาษา เวลาเราเอาหน้าจอไปจ่อจั่งซี้มันสิแปลให้เนาะ ก็เลยว่าอ๋อ มันตรวจไวรัสตับอักเสบบีของแม่ใหญ่น้อยเนาะ เพราะว่าแม่น้อยเป็นไวรัสตับอักเสบบี จะต้องตรวจตามวงรอบตลอด ถามว่าสุขภาพตอนนี้เป็นจั่งใดก็ยังบ่ยังยังบ่นิ่งค่ะ ยังบ่นิ่งเรื่องยาซึมเศร้า มันยัง ถามว่ามันดีขึ้นบ่ดีขึ้น แต่ยังบ่นิ่ง แต่ว่าต้องกินยาต่อไปอีกสักพักหนึ่ง ถ้าบ่ดีอีหลีก็จั่ง ถ้าบ่ดีขึ้นก็จั่งโทรไปบอกหมอ หมอสิเพิ่มยานะ ในส่วนของเบาหวานนี่ก็บ่น่ามีปัญหา เพราะว่าอาการอื่นในระหว่างวันก็บ่มีและอีกอย่างหนึ่งแม่น้อยก็ตอนนี้มากินข้าวโดยปกติแม่น้อยก็สิกินข้าวคันส่วนหลายเนาะโดยส่วนหลายเลยนี่แม่น้อยสิกินข้าวมื้อละคาบอยู่แล้วเช้านี่บ่ค่อยหิวบ่กินสิมากินก็ประมาณสิบถึงสิบถึงบ่ายสองจั่งซี้สิบโมงถึงบ่ายสองมันก็กินค่อนข้างจะค่ำแล้วนอกจากมื้อใดกินกาแฟกับพ่อใหญ่อาจสิกินเป็นขนมปังเป็นขนมที่กินคู่กับกาแฟเนาะแต่ตอนว่าเป็นเบาหวานแม่น้อยบ่อยากกินขนมเดะบ่ได้นึกอยากกินขนมก๊อมๆแกมๆแต่เพราะว่าเป็นเบาหวานแม่น้อยผัดกลายเป็นคนแบบอยากกินขนม ขนมไทยนี่แม่น้อยซื้อมานี่สั่งมาไว้นี่กินไปกินหมดแล้วกำลังสั่งมาใหม่อีกอยากกินขนมอยากกินก้อมแก้มแก้มแก้มหรือว่ามันจะเฮ็ดให้เฮาหิวบ่อยบ่แต่ก็บ่ได้กินแบบลำลีลำไรแบบบ่ได้กินแบบทุกวันดอกแต่นานๆน่ะสิมีความรู้สึกว่าอืมอยากกินขนมกรอบๆแกรบๆแบบคือว่าลิ้นเฮาหรือปากเฮามันอยากสัมผัสรสชาติอย่างอื่นบ่อันนี้ก็บ่รู้เนาะเพราะว่าตอนที่ว่าแม่แม่น้อยเป็นเบาหวานแม่น้อยก็บ่เห็นเลากินขนมหวานเดะล่ะเท่าที่เห็นน่ะก็เห็นแต่เลากินข้าวแต่เลาก็สิเอาเครือแอลกออั่นเครือกอฮอหรือว่าบ้านเราเขาเอิ้นอั่นบอระเพ็ดเนาะเอามาฝานเราสิเอามาฝานมื้อๆเลาบ่เฮ็ดหยังเลานั่งฝานเครือกอฮอฝานแล้วก็ตากแดดบัดนี้เลาก็ใช้ครกหินตำตำตำยามมื้อเช้าเลาก็สิกินยามมื้อเช้านี่เลาตื่นขึ้นมาบ้วนปากได้แล้วเลาก็สิกินเครือกอฮอช้อนหนึ่งบาดนี้เลาก็เคี้ยวหมากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สวยมาเลาสิกินข้าวเลาก็สิกินเครือกอฮอน่ะช้อนหนึ่งตอนกินข้าวบัดนี้ยามมื้อแลงก่อนสินอนเลาก็กินเครือกอฮอช้อนหนึ่งแต่เลาอั่นบ่ผสมน้ำเลาบ่ผสมน้ำเลากินยากเลากินแบบเป็นผงแล้วเลาก็เอาน้ำร้อนตามอืมอุ้ยเลาเป็นนานแต่ว่าดีอย่างหนึ่งคือแม่น้อยน่ะแม่อั่นแม่ของแม่น้อยน่ะเลาเป็นแล้วเลาบ่เป็นโชคดีที่ว่าเลาเป็นแผลแล้วรักษาหายไว คันเราเป็นแผลนี่พากันย้านโลดย้านเรารักษาบ่ได้ย้านมันเรื้อรังเนาะเบาหวาน หมอก็บอกแม่น้อยอยู่เดะให้ระวังถ้าเป็นแผลนี่ ให้ระวังเพราะว่ามันย้านรักษายากเพราะคนเบาหวานถ้าเป็นแผลแล้วนี่ ลางคนมันก็สิรักษายากลางคนมันก็สิรักษาง่ายลางคนก็สิเรื้อรัง เห็นบ่บางคนที่ว่าเป็นเบาหวานได้ตัดแขน ได้ตัดนิ้วได้ตัดขาเป็นเพราะว่าเวลาเป็นแผลแล้วมันรักษาบ่ได้มันกินเข้าไปข้างในมันก็ต้องตัดนะคะ อันนี้ก็คือ มันบ่สามารถบอกได้ว่า เป็นเบาหวานแล้ว เวลาเราเป็นแผลนี่เราสิเป็นแบบเรื้อรังหรือบ่เรื้อรังฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเราคือต้องระวัง ระวังตัวเราเลยเรื่องเบาหวานนี่ สำคัญที่สุดคือแผล ตุ่มนี่ลางคนนี่เป็นตุ่มแต่แม่น้อยเป็นตุ่มอยู่แล้วเออแต่ว่าแม่น้อยคือสิบ่มีปัญหาดอกเพราะว่าแม่น้อยเป็นตุ่มเนี่ยออกไปข้างนอกสิเป็นตุ่มเป็นหยังก็บ่เรื้อรัง แต่ว่าแผลนี่ทันได้รู้เนาะแต่ว่าคันบาดนำมือนำหยังแม่น้อยก็ติดพลาสเตอร์มันก็เซาอยู่ อันนี้คือ ขอระวังส่วนไวรัสตับอักเสบบีนี่ก็ คันเวลาก็อาการกำเริบมามันสิเมื่อยพี่น้องมันสิเมื่อยเมื่อยหายใจบ่อิ่ม แล้วก็สิเป็น มีแต่อยากนอนมีแต่อยากนอนถ้านอนอิ่มเต็มพอแล้วก็ ถึงว่าบ้านแม่น้อยน่ะเฮลซ์บลูบอยแม่น้อยมีบ่ขาดแม่น้อยเอาไว้สำรองเพราะหยัง เวลามันกำเริบแต่ว่ามันบ่ค่อยกำเริบหรอกค่ะพี่น้องเพราะว่า แม่น้อยก็บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังแล้วก็บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดหนักถ้าเฮ็ดหนักนี่กำเริบโลด ถ้าเฮ็ดหนักนะสิกำเริบเลยคือสิเมื่อยสิแบบ คือจั่งเราหายใจบ่ติดนี่นะหายใจแล้วเมื่อยท้องท้องนี่บุ่นบุ่นแล้วก็อั่น สิเป็นง่วงนอนเป็นเพลียเป็นบ่มีแรงคันเราได้นอนเต็มที่แล้วเรากินน้ำเฮลซ์บลูบอยหลายๆก็ฟื้นตัวขึ้นมา แต่ที่ว่าเราต้องตรวจระมัดระวังเพราะว่าไวรัสตับอักเสบ มันก็สามารถแปรเป็นโรคอื่นได้จั่งซี้ก็คือหมอเขาก็สิเอิ้นเราไปตรวจตามจังหวะมันเนาะ ส่วน ตอนนี้เฮ็ดหยังแหน่ตอนนี้ก็เริ่มอ่านหนังสือนะคะ ใช้เวลาในการอ่านหนังสือแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ไปจองสอบดอกค่ะยังอ่านหนังสืออยู่เพราะว่าไปจองสอบหลายเทื่อแล้วมันบ่ผ่านพี่น้องมันยาก แม่น้อยก็เลยอ่าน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 ไปก่อน แล้วก็เวลาดวงแม่น้อยเด้อเวลาคันซุว่าสิจองสอบมาแล้วเรื่องหมอ มาแล้วมึงมาพร้อมกันกับกูสิจองสอบทันทียามใดยามนั้นเออจักสิเอาสมองอันใดไปก่อนพี่น้องกูสิไปเรื่องตัวเจ้าของก่อนหรือกูสิไปเรื่องโรงเรียน เออมันมีแต่เรื่องที่ว่ามาพร้อมกันตลอดเวลาจั่งซี้ก็เลยว่าเอ้า อ่านให้มันมั่นใจซะก่อนแล้วค่อยจองสอบเนาะค่ะเนาะ มื้อๆก็บ่ได้เฮ็ดหยังตื่นขึ้นมาก็มาอ่านหนังสือแหน่นิดหน่อยแล้วก็พักสมอง ยามเวยามบ่ายมาได้จักหน่อยก็อ่านนิดหน่อยพักสมองหรือว่านอนนะคะ นอนพักผ่อนเพราะว่า เอ่อแม่น้อยก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะไม่ได้ทำงานแล้ว ต่อสัญญาเรียน ก็เป็นช่วงรักษาตัวเจ้าของนำก็ถือว่าสบายสบายไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนในส่วนของ บีบี ก็ตอนนี้ เรียนคิ้ว อ่า อยู่ในขั้นตอนลงหยังเขาเอิ้นหยังก่อน ลงหนังควายหนังงัวบ่ ลงหนังงัว เดี๋ยวพอเก่งแล้วเส้นคมแล้วครูสิให้ลงหน้าจริงนะคะ ในส่วนของปองปอนก็คุยกันแล้ว อัน มื้อนั้นเว้าก็สิเว้าให้ฟัง มื้อนั้น น้องนั่นคุยกับแม่ อันทาง Facebook แต่น้องนั่น ก็โทรศัพท์คุยไลน์กับอ้าย ทางอันทางไลน์ในเวลาเดียวกัน คุยไปคุยมาแม่ แม่จะสั่งของให้มันไหมสั่งเอองั้นหนูขอแกล้งมันก่อนว่าซั่น ปอนมึงเรียกกูสิ อีฟี่คนสวยถ้ามึงไม่เรียกกูอีฟี่คนสวยกูไม่สั่งของให้มึงนะ ถึงแม่สั่งกูก็ช่างกูจะไม่สั่งให้มึงมึงลองเรียกกูสิมึงเรียกกูสิอีปอนมึงเรียกกูเด้ ปอนมากูไม่เรียกมึงหรอกมึงขี้เหร่จะตายมึงจะกูเรียกมึงอีฟี่คนสวยได้ไงน้องเลยว่า กูให้โอกาสมึงอีกครั้งหนึ่งนะปอนมึงจะเรียกกูไหมถ้ามึงไม่เรียกมึงจะไม่ได้ของที่มึงอยากได้นะ กูจะไม่บอกแม่นะและมึงก็ไม่จะมึงจะก็จะไม่ได้ว่าซั่น บัดนี้ เพิ่นน่ะเว้านำอ้ายเพิ่นก็พิมพ์มาบอกแม่ บัดนี้แม่ก็เลยว่ามึงไปแกล้งมันเฮ็ดหยังเอ้าก็แกล้งมันหน่อยกวนประสาทมันหน่อยนานๆได้กวนประสาทมันทีบัดนี้บอกปอนไว้ว่าบัดนี้มันก็เลยหัวมาบัดนี้มันก็เลยพิมพ์หัวขวัญมาสักพักหนึ่ง อีกระเทยก็เลยพิมพ์มาว่า เออ อีฟี่คนสวยก็ได้อีห่าว่าซั่น มันก็พูดอยู่หรอกแม่แต่มันพูดแบบไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ว่าซั่นแม่ก็เลยหัวขวัญเออบาดนี้ ถามมันสิอะไรมันขาดมั่งอะไรมันขาดมั่ง อัน อ้ายน่ะบ่ฮู้ว่าแม่น่ะคุยกับน้องในขณะเดียวกันที่น้องคุยกับเพิ่น บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็สั่งสั่งสั่งแม่เลยว่าป๊าด สั่งคักสั่งแหน่แท้มึงบ่ถามกูแหน่เงินในกระเป๋ากูเหลือน้อยเหลือหลายปานใดปัดโธ่ปัดโธ่ปัดโธ่ เพิ่นสิเอาอิหยังเพิ่นก็บอกน้องน้องก็พิมพ์บอกแม่แม่ก็เข้าไปในเว็บ Shopee เนาะค่ะ ไปเลือก แล้วก็ส่งลิงก์มาให้น้องให้มันกด ให้มันกดสั่งว่าอันนี้เท่านั้นเท่านั้นเท่านี้พี่น้องเอ้ยมื้อนั้นน่ะได้นอนก็ ข้อยได้นอนน่ะตีสองสวีเดน ซุมห่าสองโตอ้ายน้องมันบ่นอนเจ้าคิดเบิ่งคันว่าตีสองสวีเดนสองโตนั่นยามมื้อเช้าของเมืองไทย ข้อยเลยว่าพอแล้วกูบ่ทันได้เบิ่งเลยว่าเงินกูสิพอได้ในการสั่งในการจ่ายหรือเปล่าว่าซั่นดอก อันเอาซีเรียลให้มันแบบอันแนวที่มันกินกับนมเนาะซีเรียล มันจะเอาซีเรียลเพราะว่าแม่จำได้มื้อนั้นมันเว้ากับแม่อยู่ทางโทรศัพท์นี่มันบอกว่ามันอยากได้ซีเรียลน้องก็ถามมึงจะเอาซีเรียลไหม กูไม่เอาหรอกสักพักนึงบ่เอาเฮาก็เปลี่ยนหน้าบ่ล่ะเฮาก็บ่ไปหาเฮาหาแล้วมันบ่เอาเฮาก็เฮาก็เปลี่ยนหน้าใหม่ มามันก็กลับมาบอกเออกูเอาก็ได้กูจำได้อยู่กูบอกแม่อยู่ว่าซั่นโอ๊ย ทางเฮาก็สูนแล้วเนาะ เอามาแล้วแทนที่ว่าคันว่าเอาน้องก็กดลงใส่แล้วก็แล้วแม่นบ่ล่ะอันนี้ บ่ บาดมันก็เปลี่ยนหน้าลบไปลบมาก็ศูนย์พ่อพ่อพ่อว่าซั่นดอก หยุดเลยพ่อนอนแยกย้ายว่าซั่น บาดนี้ตื่นมาอีกบาดยามเป็นยามมื้อแลงบัดนี้ อ้ายเพิ่นเดะบัดนี้อีปอนเพิ่นโทรมาบัด แม่ แม่ฮู้อยู่บ่ ฮู้อีหยังแม่เลยว่า น้องน้องมันถามปอนว่าปอนอยากได้อีหยังอีหยังแหน่อีหยังแหน่ กูฮู้หมดแหละเพราะกูคุยยำพร้อมกันกับพวกมึงนี่แหละกูอดนอนเพิ่นก็เลยหัวขวัญปอนคิดว่าแล้วว่าอีกระเทยมันต้องโทรมาอำปอนแน่นอนเลยเพราะว่าทุกครั้งถ้าจะสั่งของมันต้องคุยกันสามคนอยู่แล้ว อีห่านี่มันว่าด่าน้องว่าแล้วอีห่านี่มันตั๋วปอนแม่แม่มันให้ปอนเอิ้นมันว่าอีฟี่คนสวยก่อนถ้าไม่เรียกมันว่าถ้าถ้ามันว่าถ้าปอนบ่เอิ้นมันอีฟี่คนสวยมันจะบ่สั่งของให้กูฮู้อยู่เพราะมันพิมพ์บอกกูอยู่กูก็หัวขวัญอยู่ แล้วมึงก็เว้ามันบ่ บัดนี้อ้ายก็ย้านเสียฟอร์มได้บัดนี้แม่อั่น แม่กี้เพิ่นแต่มึงก็เว้าบ่แม่นบ่ โอ๊ยปอนก็เว้าไปซั่นแหละเว้าพอมันแล้วๆว่าซั่นเพิ่นทั้งเว้าทั้งอมทั้งเว้าทั้งอมหัวนะ บาดนี้ผ่านมาอีกได้ เดี๋ยวสี่สี่ห้ามื้อนี่ล่ะบัดนี้ของ Shopee เขาส่งไปให้บัดนี้ ส่งข้อความแต่บัดนี้อีพ่ออีแม่ถ่ายรูปส่งมาปึ้ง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  บาดมาทวงอันนั้นขายอันนี้ขายแม่เลยว่าเงินแม่หมด มื้อนั้นน่ะส่งไปแล้วมันเบิดพอดีมึงเลยบ่ได้เด้อเคสโทรศัพท์อีกอันนึงเดี๋ยวค่อยเอามันบ่ได้แค่เคสโทรศัพท์อันเดียวแหละเงินมันหมดก่อนว่าซั่นดอก มื้อนั้นน่ะสี่ สี่พันกว่าเกือบห้าพัน เฉพาะของเพิ่นผู้เดียวของน้องหั้นน่ะต่างหากอีกบ่ล่ะก็ของอีของอีกระเทยอีกต่างหากคันให้ซื้อของใช้จั่งซี้ แม่ก็สิให้ซื้อทั้งคู่เด้บ่ได้ว่า คือซื้อของให้อ้ายก็ให้น้องซื้อของเจ้าของนำ บ่ได้เกี่ยวกับส่วนที่แม่ส่งให้ใช้รายเดือนของของน้องเด้ของน้องนี่ก็จะมีรายเดือนที่แม่ส่งให้ ค่าบ้านค่าบ้านมันก็บ่หลายดอกค่าคอนโดนั่นค่าส่วนกลางห้าร้อยค่าน้ำค่าไฟเนาะแล้วก็ นู่นนี่นั่นค่ากินค่าอยู่ค่ารถไปโรงเรียนมันก็เบิดหลายอยู่หั้นล่ะแต่ว่าคันซุว่าไปซื้อของเข้าบ้านแบบนี้อย่างซื้อของตุนให้พี่ปอนจั่งซี้ ก็สิให้เพิ่นซื้อคือกันนะสำหรับบีบี แต่ว่า ช่วงนี้น่ะแม่ว่า ของกินก็ซื้อมาไว้กินปกตินั่นแหละ ถ้าว่าซุว่ามาหาแม่อยู่ประเทศสวีเดนน่ะนะตู้ ตู้เย็นก็บ่ต้องถอดปลั๊กออก ของกินอิหยังต่างๆก็มันมีในตู้บ่ต้องล้างตู้บ่ต้องหยังคือซื้อแพ็กเกจ คือให้ใช้ชีวิตแบบปกติ อาหารการกินให้ซื้อเข้าตู้เย็นให้ปกติ เพียงแต่ว่าถ้าสิมาหาแม่ใกล้สิมาแล้วน่ะ ให้ล้างขวดส้มขวดซอส ให้สะอาด เช็ดฝาเช็ดหยังให้ดีๆเรียบร้อยแล้วก็เอาไปเรียงใส่พวกเครื่องปรุงเอาไปเรียงใส่ในตู้เย็นไว้ แม่ว่า โอเคแม่เดี๋ยวหนูจะทำตามเพิ่นว่า อันเดี๋ยวใกล้ๆสิมาค่อยว่าอีกเทื่อนึง เดี๋ยวแม่สิให้เอากุญแจให้อ้ายไว้ ให้เอาฝากไว้กับหลานแม่น้อย ไว้ว่า เออเดือนหนึ่งให้หลานไปเปิดเบิ่งให้เทื่อนึงจั่งซี้ก็ยังดีแม่นบ่ล่ะ เบิ่งปลั๊กฟงปลั๊กไฟให้บ่ต้องสับคันอ้าวเพราะว่าตู้เย็นมัน สามเดือนพู้นแม่น้อยย้านมันเสีย เสียมาก็ ตู้เย็นเครื่องนั้นเกือบเกือบสามหมื่นเนาะสองหมื่นสองหมื่นเจ็ดกว่าๆพู้นเกือบสามหมื่นคันมาถอดปลั๊กปลั๊กนั่นมาก็สิยากอีกไฟบ่เข้าบ่หยังอีกแล้วตู้เป็นเชื้อโรคเชื้อราอีกแม่เลยว่า เดี๋ยวเอากุญแจไว้ให้พี่โต้เขาแล้วก็พี่โต้อยากมานอนเล่นที่นั่นก็มากับแฟนพี่โต้ก็มา ให้เขาเบิ่งให้แม่เลยวาจั่งซี้เพราะว่าเขาก็อยู่กรุงเทพอยู่แล้วให้เขาแวะมาเบิ่งให้มื้อใดเขาว่างเขามาเบิ่งให้แม่ว่าจั่งซี้ก็เลยว่าโอเค อันตอนนี้เพิ่นก็รอแต่ทางแม่ส่งเอกสารไปกระดาษเอกสารเอามาใหม่แล้ว แต่ว่า คุณชายสายเสมอรอคุณชายสายเสมอว่าง คุณชายสายเสมอบ่ทันได้ว่างพี่น้องนางยังสับไพ่อยู่ <laughs> นางยังสับไพ่อยู่นางว่าเวลามันมีอยู่นางก็เลยบ่ตื่นเต้นนางก็สับไพ่อยู่แม่เลยว่า เดี๋ยวกูสิบีบบังคับเลาให้เฮ็ดอาทิตย์นี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวสิได้ไปเอาใบ statement ใบ statement ของพ่อกับของแม่เนาะในธนาคาร แล้วก็เดี๋ยวให้เราโทรไปเอาใบอัน เขาเอิ้นหยัง ใบทะเบียนบ้าน ได้แค่นั้นแหละมีแค่นั้นเอกสารที่สิส่งไปลูกเพราะใบนี้ก็เอามาแล้วเขียนแล้วก็มีลายเซ็นแม่กับลายเซ็นพ่อ <coughs> โอ้ยมีลายเซ็นแม่กับลายเซ็นพ่อก็คือแล้วเรียบร้อย ส่วนพี่ป่อนเพิ่นก็ สุขภาพก็เหมือนเดิม เฮาก็ดูแลกันทางโทรศัพท์ขาดเหลือหยังก็ บอกแม่ ส่วนเรื่องอาหารการกินเพิ่นนั่นว่ามันซุปเปอร์มาร์เก็ตแหละในห้องน่ะ อะไรที่เพิ่นอยากได้เพราะว่าถือซะว่าโทรศัพท์เพิ่นก็มีสองเครื่องก็คือคนเฮาไปไสบ่ได้นอนติดเตียง สิ่งที่สิเฮ็ดได้ก็คือความสุขทาง ทางโลกโซเชียลนั่นแหละแล้วก็คืออยากหยังก็ได้กินจั่งซี้เนาะ ลางเทื่อเพิ่นก็ฝาก ฝากเขาไปซื้ออันนั้นอันนี้ถ้าเพิ่นเบื่อในของที่เราซื้อให้จั่งซี้นะ เพิ่นก็สิฝากเขาไปซื้อ ก็บอกเพิ่นอยู่ว่าน้องสิมาหาแม่เดะแม่ไปบ่ได้ป๊าป๊าเฒ่าแล้ว เทิงแม่ก็ห่วงป๊าป๊าเทิงแม่ก็เรียนแม่ต่อสัญญานำถ้าแม่ไปแม่ก็สิบ่ได้เงินเดือน มันก็สิยากนั่นยากนี่คันแม่อยู่เอ้าก็ยังมีเงินเดือนไว้ได้สู้ได้ได้ใช้อยู่ใช้กินอย่างจั่งซี้ก็เว้าให้เพิ่นเพิ่นก็เข้าใจอยู่พี่ปอนบ่ยาก ให้มันไปโลดแม่ว่าซั่นให้มันไปโลดแต่ว่าอั่นวิตามินซีที่แม่จะส่งมาให้ปอนที่กินแล้วมันขี้น่ะบ่ต้องเอามาเด้อปอนขี้คร้านเมี้ยนว่าซั่นเออเพิ่นก็เว้าอยู่ดอกเดี๋ยวมีอิหยังแม่น้อยจะมารายงานให้ฟังอีกเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ พูดจาภาษาแม่ใหญ่น้อยเหมือนเดิม เพิ่มเติมยังรักและคิดถึงนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ